เดี๋ยวขอดูก่อนเสียวเสียวเสียว
ดูกัน <laughs> มันมีคอนเซปต์อะไรไหมคะ
คอนเซ็ปต์คือตอนสร้างก็คือทำยังไงให้เสร็จเร็วที่สุด
เร็วที่สุด
ยังมีนะครับตรงนี้พี่
มาดูกัน โอ้ my god มีคลังแสงอย่างหนึ่งเลย
ถ้าเกิดว่าเคยตังค์หมดก็นึกถึง bagforcash ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรก็แค่เอากระเป๋ามาแลกเออมีทั้งเงินมีทั้งทองนี่นี่ขนาดมาเป็นคู่ ถ้าเกิดว่าเจอตังค์หมดก็เอากระเป๋ามากู้แบบแบบแบบ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่รายการ Background จากช่อง bagforcash นั่นเองค่ะ จากปกคลิปนะคะทุกคนน่าจะได้เห็นนะคะ การที่วันแต่งตัวมาเท่ๆแนว street street อย่างนี้ แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากพี่โต้ง twopee นั่นเองค่ะ
บอกว่าสร้างมากับมือในกูปันทูพี
วันนี้นะคะเราจะมาขอบุกบ้านหนุ่มฮอตเนี่ย บ้านเขาเป็นยังไงเขาอยู่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญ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 ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะพี่โต้ง
สวัสดีครับ
twopee นะคะ เข้าสู่รายการของเรานะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาบุกบ้านหนุ่มฮอตก็อยากจะให้พาดูบ้านสักนิดนึงว่า
ได้ครับ
บ้านเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยหนูเข้ามาหนูว้าวมากรองเท้าตรงนี้เยอะมาก
ครับผม เยอะมาก
คู่ไหนที่เรียกว่าเป็นคู่โปรดดีกว่าค่ะ
คู่โปรดนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่มจริงๆก็โปรดหลายคู่คือรองเท้าเยอะมากแต่ส่วนใหญ่จะใส่คู่เดิมๆคือคู่แบบเนี้ยสีดำ
อ่า
คู่นี้สีดำแต่ว่าถ้าคู่โปรดสุดเหรอ
ใช่
ผมน่าจะชอบคู่เอ่อผมผมยังไม่เคยได้ใส่เลยเอาในคู่นี้ชอบมากตั้งแต่ได้มายังไม่ได้ใส่เลย
โอ้
พอชอบมากแล้วมันจะกลัวไม่ไม่กล้าใส่เป็น
อันนี้เป็นอะไรคะ
Virgil หลุยครับอืมคอลเลคชันสุดท้ายชอบมากแล้วก็ไม่เคยได้ใส่เสียดาย
รู้สึกเลยว่าพี่โต้งกับรองเท้าเนี่ยเป็นของที่ต้องมาคู่กันแน่ๆมาดูกันค่ะ
ฮะ ใช่ใช่ยังมีนะครับตรงนี้นี่ คือมันมันมันไม่ไม่เคยไม่เคยได้ใส่เลยอะแต่ว่าชอบชอบ
ห้องลับของคุณโต้ง twopee นะคะ โอ้ my god มีคลังแสงอย่างหนึ่งเลย
ยังมีชั้นสองอีกนิดหน่อย
ก่อนอื่นเลยหนูต้องบอกว่าหนูดู
ครับ
YouTube พี่โต้งบ่อยมาก จะเห็น Bearbrick เยอะมากพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับ จริง จริงๆก็ไม่ได้เยอะมากครับก็จะมีมีมุมตรงเนี้ยวางอยู่จัดให้เขาเป็นแบบ session ตรงนี้ไปเลยก็เมื่อก่อนเคยแบบเอ้ยละตามเก็บตามสะสมหลังๆเริ่มไม่มีที่วางแล้ว
อ่า
ก็เลยเอาเลือกมาตัวชอบๆไปครับ
อันนี้เนี่ยเป็นความชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เห็นแล้วมันก็รู้สึกแบบมันมีสีสันมันมีดีไซน์ที่แบบเห็นแล้วเราก็รู้สึกสนุกไปกับมันดีแล้วเราก็จะเลือกตัวที่แบบมีดีไซน์ที่แบบเป็น collab กับ artist ที่เราชอบอะไรเงี้ย
อันไหนเป็นตัวแรกคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีฮะตัวไซส์เล็กครับมันจะอยู่ข้างบนเป็นไซส์เล็กถ้าไซส์ไซส์พันนี่จำไม่ได้ฮะเอ้ยน่าจะเป็นของของพี่ก้องใช่ไหมของพี่ก้องนี่
อ่าโอเค อ่าอันนี้
จะเป็นหมีเป็นตัวทศกัณฐ์
มีตัวโปรดไหมคะ ที่รู้สึกว่ามันมี background เยอะมากกว่าจะได้มาเนี่ยยากลำบากมากเลย
ตัวโปรดเหรอครับดูยากกันหมดเลยนะตัวโปรดน่าจะเป็นตัวนี้นะเพราะผมไม่ชอบเอ่อ
<laughs>
บี บีซี
อ่า
มากเป็นดีไซน์ของ
ด้านบน
Pharrell Williams นะครับ Pharrell กับ บี บี ซี อันนี้ก็เป็นอะไรที่เออต้องมีอยากมีมาก
ถือว่าเห็น เห็นบ่อยมาก Bearbrick ที่บ้านพี่โต้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube IG อะไรต่างๆ หนูเห็นบ่อยมากๆเลยจริงๆ
<laughs>
แต่นอกจาก Bearbrick แล้วเนี่ย พี่โต้งเนี่ยเขายังสะสมรูปภาพอีกด้วย นั่นเป็นความเป็นความชอบเหรอคะ หรือว่าคิดว่ายังไง
จริงๆก็ไม่เชิงสะสมครับคือจริงๆเราก็จะชอบมีพวกแบบส่วนใหญ่เป็นรูป print อ่ะก็จะมี painting บ้างเป็นเพื่อนๆเนี่ยครับเป็นเพื่อนๆ
มี
painting กันเราก็ชอบเก็บรู้สึกว่ามันแบบมันมีชอบเป็นแบบ pop art มันจะมีสีสันมันทำให้แบบอย่างห้องห้องนี้ก็จะมีอยู่นิดหน่อย
ศิลปะ
มันก็ทำให้แบบเหมือนเห็นแล้วมันก็รู้สึกแบบมีมีพลังแล้วก็มีแบบเอ่อสีสันให้ให้กับบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะมีนิดๆหน่อย
อันนี้ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้
ๆใช่
ยังไม่ได้แปะเลย
เดี๋ยวไม่ฟังเลยใช่ครับคือเรารู้สึกว่าแล้วมันก็เป็นเหมือนของที่แบบมันมีความหมายมันมีเรื่องราวอยู่ในนั้นแล้วก็จริงๆเราชอบสีสันมันทำให้เรารู้สึกแบบมันแต่งบ้านแล้วรู้สึกแบบมีพลังใช่ดูมีพลังดูเป็นแบบ
อืมบ้านดูเต็มมากใช่ไหมคะ
มีสีสันขึ้นมาจริงๆก็ชอบแบบซื้อฝากคนด้วยหรือว่าเป็นของฝากก็เป็นของฝากที่มีความหมายดี
อาร์ตมาก
เมื่อก่อนมึงทำเป็นว่ามึงไม่รู้จักกู
ๆ นอกจากรูปภาพแล้วเนี่ย หนูยังเห็นพี่โต้งว่าพี่โต้งเนี่ยมาคู่กับ accessory อยู่แล้ว
ครับผม
อยากรู้ว่า accessory อะไรที่ขาดไม่ได้เลย
นี่เลยแว่นเลยฮะแว่นสร้อยนิดๆหน่อยๆกระจัดกระจายเต็มบ้านคือแว่นเนี่ยขาดขาดขาดไม่ได้เลยคือแบบติดมากๆคือถ้าไม่มีก็รู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจ
แว่นตา อืม แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาหนูเห็นพี่โต้งไปขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยถือกระเป๋าใช่ไหมคะ ไม่ค่อยใช้กระเป๋า
ครับไม่ค่อยไม่ค่อย
แล้วหนูแต่ว่าหนูเห็นว่าพี่โต้งไปร่วมงานของหลุยมา
ครับ
ว่าเออพี่โต้งใช้กระเป๋าแบรนด์หรอ หรือว่ายังไงถึงมีโอกาสได้ไปร่วม
จริงๆก็เราก็ชอบพวกจริงๆหลุยส์ก็ชอบแบบพวกรองเท้าอะไรพวกมันก็จะแบบเอ่อคุณภาพอะไรเงี้ยมันก็จะต้องยอมรับมันก็ดีกว่าแบบแบรนด์สปอร์ตทั่วไปแต่พวกกระเป๋าอะเราก็จะมีบ้างเวลาใช้แบบเวลาไปงานจริงๆหรือเวลาเดินทางจริงๆอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะจะไม่ค่อยได้แบบผู้ชายจะไม่ค่อยถ่ายรูปลงหรือมีกระเป๋าอะไรเท่าไหร่
อืม ไม่ค่อยได้ถือเท่าไหร่ งั้นทีนี้อยากขึ้นไปดูชั้นสองแล้วว่าจะมีของสะสมอะไรกันบ้างชมหน่อยนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
ขึ้นมาถึงชั้นสองมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
บ้านพี่โต้งเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานหนูรู้สึกมันมีคอนเซปต์อะไรไหมคะที่ทำให้พี่โต้งแบบสร้างบ้านสไตล์นี้
ใช่ครับ คอนเซปต์คือตอนสร้างก็คือทำยังไงให้เสร็จเร็วที่สุด
เร็วที่สุด
แล้วผู้รับเหมาไม่หนีหาย
ไม่หนีหาย
ไปหนีจากเรา
อ่ะหนูดูเด็กสร้างบ้านนะคะ ทาง YouTube นะคะหนูดูทุก อี พี เลย
ก็คือจริงๆเราก็ทำเป็นแบบว่าเรียบๆแหละครับแล้วก็เหมือนกับเราก็เน้นใช้รูปภาพอะไรเนี่ยตกแต่งให้มันดูมีสีสัน
ดูตลอด อ่า เห็นมี Bearbrick ข้างในอีกแล้วหน่อยนะคะ
ใช่เนี่ยมีมีมีสองตัวนี้ด้วยสองตัวนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับของพี่ก้องก็จะเป็น
อ่า นี่ นั่งโซฟาอยู่ด้วย
เอ่อ แค่เป็นแบบ war เอ่อเขาเรียกว่า Battle of God ก็เป็นเหมือนกับเป็นเทพเป็นการต่อสู้ของเทพก็เป็นเทพที่อย่างทศกัณฐ์พญานาคอะไรอย่างนี้เป็นคอลเลกชัน
อ่า มาคู่กัน แล้วก็มีตัวเล็กด้านในอีกด้วย
ใช่ครับใช่ครับเชิญครับเชิญครับ
ดูกันเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นมุมที่เหมือนรับแขกนั่งเล่นนั่งทานข้าวกันตรงนี้
โอ
ข้าง้ในอยู่ไหนวะนี่ นี่ก็จะเป็นตัวเล็กๆครับ
นี่
พวกนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆที่มีเป็นตัวไซส์ไซส์เล็ก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุกจิกจุกจิกมากเลยนะ ของรกมากของเยอะมาก
ใช่ค่ะใช่
นึกว่าอยู่มาเป็นสิบปี
<laughs> หนูเห็นมีอ c เซสซอรี่ด้วย ส่วนใหญ่แล้วใส่อะไรมากที่สุดคะ
ส่วนใหญ่ก็คือก่อนออกจากบ้านเดินเจอไหนก็จะได้ใส่อันนั้น
<laughs>
คืออยู่ที่ว่าโชควันนี้จะเดินไปเจอไหน บางวันก็บางวันก็ไม่เจอเลย
ส่วนใหญ่จริงๆแล้วแรปเปอร์เนี่ยเขาไม่ค่อยพกกระเป๋ากันเท่าไหร่เลยค่ะ
ครับ จริงๆแรปเปอร์ก็มีนะครับสไตล์สมัยแบบสมัยใหม่เขาก็จะมีกระเป๋าเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเพราะเวลาเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ทะมัดทะแมงจริงๆก็เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่แหละไม่ไม่ค่อย
อืมอืม อ่าผู้ชายไม่ค่อยพกกระเป๋า
ไม่ค่อยพกกระเป๋าอยู่แล้ว แต่ว่ามีครับมีแล้วก็อาจจะเอาเวลาแบบใช้งานเป็นแบบว่าเหมือนกับแบบ functional จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอดูกระเป๋าที่คิดว่าใช้บ่อยที่สุดแล้วกันค่ะ
ใช้บ่อยที่สุดนะครับ น่าจะเป็นสองใบนี้
อ่า
อันนี้ก็เวลามันก็จะอุปกรณ์เพื่อแบบเวลา
อ่ามีของอะไรข้างในบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่เดี๋ยวขอดูก่อนเสียวเสียวเสียว
<laughs>
ขอขอดูก่อน โอเคก็พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับแบบ accessory ใช้กับคอมอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาแบบเดินทางเล็กๆอะไรอย่างงี้ใบนี้จะใช้บ่อยมากแล้วก็แบบบางทีก็จะใช้ไปไปแบงก์
อ่าใช้กับคอม
เราก็จะแบบ
อ้าวโห
พกสมุดบัญชงบัญชีอะไรให้
โอเค ใช้จริงนะคะอันนี้ใช้จริง
ใช่ใช้จริง
ใช้จริง
แล้วใช้สีแดงเลยโชคดี อันนี้ก็ใช้ใช้บ่อยครับนี่อันนี้ใช้บ่อยเป็นกระเป๋าคอม
แต่ไม่มีคอม
คอม คอมคอมไม่มี
แต่ไม่มีคอมกระเป๋าคอมแต่ไม่มีคอมนะคะ
คอมไม่อยู่ นี่ครับใบนี้อยู่นี่อยู่นี่แซวเล่นแซวเล่น
อ๋อ
ก็เป็นกระเป๋าพกคอมเวลาทำงานอะไรเงี้ยครับ ก็อะไรที่มันแบบฟังก์ชันจริงๆ
อ่านี่ก็จะพก อย่างนี้นะคะ
แล้วก็เวลาอันอันนี้ก็ใช้บ่อยเวลาแบบเวลาเราบางทีเราก็ถ่าย vlog ถ่ายอะไรอย่างงี้
อ๋อเป็นกระเป๋าเล็กๆเล็กๆพกพาง่ายค่ะ
ก็ไว้เก็บกล้องอุปกรณ์สายชาร์จอะไรเงี้ยครับ
ตรงเนี่ยใช้กระเป๋าหลุยบ้างไหมคะมีหลุยบ้างไหมหรือว่า
มีนะครับ เวลาไปเดินทางเนี่ยก็จะมีเป็นหลุยแบบเขาเรียกอะไรอะ duffel bag อะ
อ่า
ก็ใช้ใช้บ่อย แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะทนก็ได้ใช้บ่อยมันก็แบบอยู่ได้นานมันหนังหนังดีด้วยหนังแท้ด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบเราอยากได้เราชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วเวลาเห็นแรปเปอร์เขาใช้กันอะไรเงี้ย
แล้ว ตรงนี้นี่คือหลากหลายสไตล์มากแล้วปกติ
ครับ อันเนี้ยอยากใช้มากแต่ยังแต่ยังไม่เคยได้ใช้เลย วันนี้เลยดีกว่า
<laughs> อันนี้น่ารักมาก
วันนี้เลยดีกว่า
อ๋อได้อยู่แล้วอันนี้เข้าเลย
น่ารักมาก เข้าไหม
เข้าเลยใส่อยู่บ้านนะคะสไตล์นี้
<laughs> ชอบชอบอยากอยากอยากใช้แต่ต้องหาโอกาสฮาโลวีนแล้วกันวันฮาโลวีน
ค่ะแล้วหนูเห็นว่าตรงเนี้ย
ครับ
มีหลากหลายสไตล์มากเลยพี่ต้องมีวิธีการเลือกกระเป๋ายังไงการเลือกซื้อเลือกจากความชอบราคาอะไรยังไง
ครับ จริงๆแล้วไม่ไม่ได้เป็นคนแบบซื้อกระเป๋าบ่อย ผมว่าผู้ชายหลายๆคนก็น่าจะคล้ายๆกัน ก็น่าจะเลือกที่แบบเฮ้ยมันต้องการที่จะเอาไปใช้อะไรสักอย่างจริง ๆแล้วก็ดีไซน์แล้วก็เรื่องราคาแน่นอนครับ
อืม
อย่างใบเนี้ยผมก็ชอบมาก อันเนี้ยถ้าถามว่าเพิ่งเห็นอันนี้คือใช้บ่อยที่สุดที่สุดเลยทั้งแบบ
อืม
เวลาไปเล่นกีฬาเวลาแบบเอ่อเดินทางต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยนี่ใช้บ่อยมากแล้วดีไซน์มันก็น่ารักเป็นหน้าแบบ
อ่าก็จะเป็นใบนี้
เอ่อตัวเบฟอะไรเงี้ย
ต้องใช้บ่อยนะคะ
แล้วมันก็จะแบบ
นี้
สนุกเวลาแต่งตัวดีเออแล้วก็อีกอย่างคือพวกดีไซน์สีสันเวลาแบบแต่งตัวแล้วมันก็สนุกกับมันด้วยอะไรเงี้ยครับนี่ก็นี่ก็กระเป๋ากระเป๋าแว่น
อ่า มีจิ๋วข้างในอยู่อีกนะคะ
กระเป๋าแว่น
ก็คือแว่นก็คือพกไปทุกที่จริงๆนะคะเป็นอ c เซสซอรี่ที่พี่ต้องขาดไม่ได้จริงๆ
เอานี่หาหาตั้งนาน ตาประทับแบงค์
<laughs> อยู่นี่ค่ะ
ก็คือก็คืออยู่ที่ว่าเจอกันไหนก็ได้ใช้นั้น
เจอไหนก็ได้ใช้นั้น
เรียกว่าหยิบอันไหนได้ก็เอานั้นแหละเอานั้นเอานั้น
ในบ้าน
เอาอันนั้นเลยนะคะ อยากรู้มากเลยค่ะ ว่าพี่โต้งมีความคิดยังไงเกี่ยวกับผู้หญิงที่ซื้อกระเป๋าเยอะๆคิดว่าฟุ่มเฟือยไหม
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าซื้อแล้วมันแบบเราซื้อซื้อเป็นอะซื้อเป็นดูเป็นดูรุ่นที่มันแบบถูกต้องรุ่นที่ควรจะซื้อแล้วมันแบบรุ่นที่แบบมี
อ่าอ่า
value แล้วได้ใช้มันแล้วก็เข้ากับเราด้วยเข้ากับ character เข้ากับโอกาสสถานที่ผมว่ามันก็ดูดีนะครับสมมติเราไปงานต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ได้ใช้แบบว่าตามโอกาสแล้วก็
ถือเป็นการลงทุนไหมคะ
เสริมบุบุคลิกด้วย ก็เออเป็นการลงทุนแต่ก็ที่บอกว่าก็ต้องเป็นคนที่เลือกรุ่นที่แบบแบบเลือกเป็นซื้อเป็นด้วย
ลงทุน อ่าก็คือไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ เห็นข่าวล่าสุดเลยค่ะ หนูอยากรู้ว่า <laughs> เวลาเนี่ยเราไปขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยเรามีอ c เซสซอรี่มีแหวนมี
ครับ
bracelet อะไรอยู่แล้วต้องมีวิธีการดูแลยังไงดีกว่า ว่าให้มันอยู่กับเราจนถึงเรากลับ
ก็คือ
เพราะว่าคนมือไวมากช่วงนี้
ก็คือวางวางไว้ในบ้านไม่ไม่ต้องใส่
ไม่ใส่อะ
แต่เลยครับก็คือเออเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็จะแบบจริงๆเขาก็จะมี trick กันอยู่แล้วว่าแบบเวลาสมมติจับมือเราก็จะแบบใช้กำปั้นแทนอะไรเงี้ย
อ่าเป็นวิธี
หรือแบบเราก็ต้องเร็วนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนก็เคยแบบจับปุ๊บลูดลูดลูดเลยอะไรเงี้ย
ชก ชกชกนั้นไปเลย
มีมีจริงๆครับก็จริงๆก็ต้องระมัดระวังหน่อยจริงๆก็ควรใส่ไปที่ที่แบบควรใส่อ่ะ เออมันก็ใส่ไปที่แบบมันก็สามารถได้ใช่ไหมครับเรื่องที่หล่นหายกำไลตุ้มหูอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็มีเยอะเคยแบบเคยไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วกำไลกำไลหล่นก็คือทั้งผับต้องปิดเปิดไฟหากำไลให้เขาอะไรเงี้ยนอกจากกำไลจะหาไม่เจอแล้วก็โดนคนทั้งผับเหยียดด้วย
<laughs> อืม
เหยียบด้วย
โอ้โห
<laughs> ไม่เคยลืม
ไม่เคยลืม
เรื่องกระเป๋าก็จบไปแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าหนูยังมีอย่างสุดท้ายที่อยากจะถามมากเลยคือมุมโน้น
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะ หนูรู้สึกว่ามุมเนี้ยเป็นน่าจะเป็นมุมที่พี่โต้งอยู่บ่อยที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ชอบมาแบบเอ่อกลิ้งอยู่แถวนี้
เพราะว่ามันดูสบาย มันดูแบบว่า
ครับ
ไอ้นี่มากเลย แล้วก็มีแบบิกอีกสองตัวอยู่แล้ว มีทุกมุมของบ้านเลยจริงๆนะคะ
เออ สองตัวนี้สองสองตัวโปรดสองตัวโปรดโซโรยาม่าครับชอบมากสองตัวนี้
ตรงนี้ อ่า อ่าสองสองตัวนี้เป็นสองตัวโปรดที่เด่นมากเลยคือโต๊ะโควิด
ครับ เออ
สิบเก้า นะคะ โต๊ะ เอ ที เคด้วย
ตอนนี้ชอบมากของของศิลปินรุ่นพี่ครับพี่โน้ตกฤษดาเก๋มากลองไปติดตามอินสตาแกรมก็ดูครับยังมีขายอยู่นะตอนแรกอยากเอาไปวางไว้ข้างนอกแต่ว่าน่าจะเขาเรียกว่าเสียดายเสียดายเก็บไว้ในบ้านดีกว่า
เลอะ เลอะแล้ว
เลอะแน่ๆ เลอะแล้ว
ส่วนมากอยู่ห้องนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็เป็นมุมพักผ่อนครับดูหนัง
เรียกว่าน่าจะนอนกลิ้ง
ใช่นอนกลิ้งบางบางทีก็หลับหลับตรงนี้ไปเลยก็มีตื่นมาก็ตอนเช้าก็อยู่ตรงนี้เลย
นอนกลิ้งอยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้เลย
ไม่ได้อาบน้ำ
โอ้มันดูสบาย
ไม่ได้อาบน้ำ
ดูสบายมากจริงๆ ตรงนี้นะคะมุมนี้หนูรู้สึกว่าชอบชอบมาก
<laughs> ใช่ครับอยู่บ่อยอยู่บ่อย
ในเมื่อเห็นสองตัวนี้อยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
หนูอยากรู้มากเลยว่าทำไมสองตัวนี้เนี่ยถึงได้รับเลือกให้มาเป็นตัวโปรดและมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือชอบชอบมากสุดเราชอบศิลปินคนนี้ชื่อว่าโซริยาม่านะครับที่เป็นชาวเป็นเป็นคนญี่ปุ่นมันจับคู่พอดีด้วยมันมันคือมันเป็นช่องว่างอยู่พอดีแล้วก็เออแล้วเขาก็มีเป็นเป็นเงินเป็นสีทองไงเป็นคู่กันพอดีมันก็เลยจับ
อ่า อ่าพอดีเป๊ะเลย
match ได้พอดี
อ่า
เหมือนถ้าเกิดว่ามันคนละสีกันคนละรุ่นกันมันก็อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ดู balance กันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรียกว่าพอมาวางแล้วคือเข้ากับห้องมากๆเลยทำให้ห้องดูแบบดูเต็มสวยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ
เย่ ครับผม
มาค่ะ แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ
<laughs>
มาคู่กับพี่โต้งแน่นอนคือ อยากให้แรปสดให้ฟังนิดเพราะว่าเวลาหนูไปกินข้าวอะไรเนี่ยพี่โต้งจะชอบแรปมากๆ เพราะงั้นนะคะ อยากจะให้แรปสด bagforcash สักนิดนึง
เกี่ยวกับเกี่ยวกับ Back for Cash นะครับ
ใช่
คือเนี่ย Back for Cash เนี่ยดอกเบี้ยเขาเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งจุดสองห้า
ต่ำถือว่าเป็นดอกเบี้ยต่ำมากๆถูกกฎหมายด้วย
ถูกกฎหมาย ใช่
ก็ ถ้าเกิดว่าเกิดตังค์หมดก็นึกถึง bagforcash ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรก็แค่เอากระเป๋ามาแลก เออมีทั้งเงินมีทั้งทองนี่นี่ขนาดมาเป็นคู่ ถ้าเกิดว่าเกิดตังค์หมดก็เอากระเป๋ามากู้แบบแบบ
<laughs>
ประมาณนี้ประมาณนี้กำลังกำลังกลางวันอยู่ไปยังยังหัวไม่ค่อยแล่นเท่าไหร่
ดีมากเลย หนูชอบมากเลยอะสุดท้ายแล้วฝากพี่โต้งฝากผลงานตอนนี้หน่อยค่ะ
ครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยเพิ่งซิงเกิลใหม่ก็เพิ่งออกไปนะครับชื่อเพลงว่ารู้จักกูนะครับ featuring น้องสรัน แล้วก็อัลบั้มกำลังจะมาเร็วๆนี้ก็ติดตาม เอ็ม วี กันก็ได้ครับเพลงรู้จักกูก็ฝากไว้ด้วยครับกับ SoFlo เดี๋ยวทิ้งช่องทาง Instagram กับค่ายใหม่ของเราด้วยฝากไว้ด้วยครับ
อ่าก็ฝากผลงานใหม่ของพี่โต้งด้วยนะคะ แล้วก็ อี พี หน้านะคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราจะเป็นใครนะคะ อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
Background.